ข่าวด่วนรัฐแจ้งเตือน ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมาก เกี่ยวข้องกับคนไทยทุกคน ไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาล โดยทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เตือน กินเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่ เมนูหมู หากปรุงไม่สุก เสี่ยงโรคหูดับอาจตายได้ ใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เนื้อหมูถือเป็นอาหารที่ประชาชนส่วนใหญ่นำมารับประทาน เพราะทำอาหารได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งต้มปิ้งย่างทอดเป็นต้น ทั้งนี้ยังมีประชาชนบางส่วนนิยมรับประทาน เนื้อหมูดิบ หรือกึ่งสุกกึ่งดิบ เช่นลาบหมูดิบลาบเลือดดิบเป็นต้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหูดับ กรมควบคุมโรคเผยสถานการณ์โรคหูดับในประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ป่วยโรคหูดับ สามร้อยสี่สิบเก้า ราย มีผู้เสียชีวิต หก ราย นอกจากนี้โรคดังกล่าวยังสามารถติดต่อผ่านทางบาดแผล รอยถลอกและทางเยื่อบุตา หากประชาชนรับเชื้อโรคไข้หูดับเข้าไปแล้ว จะมีอาการดังนี้ หนึ่ง มีไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงเวียนศีรษะจนทรงตัวไม่ได้อาเจียนถ่ายเหลวคอแข็ง สอง ผู้ป่วยส่วนใหญ่สูญเสียการได้ยินถึงขั้นหูหนวกถาวร สาม ข้ออักเสบเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังติดเชื้อรุนแรง สี่ หากเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เสียชีวิตได้ ข้อปฏิบัติที่จะทำให้ประชาชนปลอดภัยจากโรคหูดับคือ การทานหมูเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกเท่านั้น หากเป็นอาหารประเภทปิ้งย่าง ควรมีอุปกรณ์คีบหมูเนื้อดิบแยกต่างหาก ไม่ควรใช้ตะเกียบคีบแล้วนำมารับประทานต่อ ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังในการรับประทานเนื้อหมูดิบด้วยนะคะ ทางที่ดีและปลอดภัยควรรับประทานหมูที่ปรุงสุกแล้วเท่านั้นนะคะ เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของเราและคนในครอบครัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ